ด้วยซื้อหนึ่งได้ถึงสี่ครับพี่น้องนี่ครับเมนูแซลมอน Lover Set ฟรีสามเมนูหนึ่งเกี๊ยวซ่า นี่ครับเกี๊ยวซ่าแถมให้ฟรีๆห้าตัว ยำสาหร่ายนะครับทาโกยากิเมนูนี้ขายดีมาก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 ๆและก็มากๆครับผมขายอยู่แค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวก แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นไม่มี service charge อันนี้แบบซื้อหนึ่งได้ถึงสี่เมนูนี้โคตรคุ้มคุ้ม คุ้มมากๆไม่อยากจะพูดถึงเลยครับดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกชิ้นเฉพาะเซตนี้นะครับยังไม่รวมของแถมอีกสามอย่าง จริงๆราคาขายเซตนี้ถ้ารวมของแถมด้วยนี่น่าจะประมาณอยู่ เจ็ดแปดร้อย บาท ถึงพันได้บางบางที่แต่นี้ขายอยู่แค่สามเก้าเก้า